สร้างสรรค์นะนะครับ อันที่เป็นนัก
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำอ่อมปลาเนื้ออ่อนนะครับผมก่อนอื่นก็จะมีปลาเนื้ออ่อนหั่นนะครับผม มี
บ่คิดว่างานเจ้าของ
ปลาร้านะครับ
ต้องดูแลของเขา
แล้วก็น้ำปลา
ผมก็ เว้า
เครื่องแกงนะครับก็จะมีกระเทียม
เขาไปอยู่จังซี่นะ เพิ่นเลยบ้าน
หอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับที่เราใช้พริกแห้งเพราะว่ามันจะมีความหอมนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้เกลือนะครับผม สมุนไพร ที่กล่าวมาเราจะตำนะครับให้ละเอียดเพื่อเป็นเครื่องแกงนะครับ ส่วนผักที่เราจะเติมลงไปทีหลังก็จะมีพวกใบแมงลักนะครับผม แล้วก็หอมสดครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะตำเครื่องแกงก่อนนะครับ
ต่อทะเบียนรถย้ายรถนะครับบ่ว่าจะเป็นจราจรครับศูนย์สี่ห้าแปดสี่แปดศูนย์
เมื่อเราตำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใส่ในหม้อน้ำต้มเดือดนะครับผม น้ำเดือดได้ที่นะครับเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ เดี๋ยวรอให้เครื่องแดงเอ่อเครื่องแกงเดือดก่อนนะครับผมครับผม อ่าพอเครื่องแกงเดือดนะครับผม เราก็ใส่ ปลาร้าลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม หรือว่า สองก็ได้ครับผม อ่าต้มไปสักพักนะครับเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ พอประมาณนะครับผม หลังจากน้ำเดือดนะครับเราก็จะใส่ อ่าน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนิดนึงนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักพักนะครับเราก็จะใส่ปลา ตามลงไป อ่าน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ เราเราก็ปิดฝานะครับรอให้ ปลาสุกนะครับผมแป๊บเดียวครับ สามถึงห้านาที เพราะเนื้อปลาจะสุกง่ายอยู่แล้ว พอเนื้อปลาเริ่มสุกนะครับ เราก็จะใส่ อ่าใบแมงลักนะครับ แล้วก็ ต้นหอมลงไปครับ หอมสด น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอคลุกคลิก เราชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง เราจะเติมใส่น้ำปลานะครับ ลงไปนิดนึงนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็จะปิดฝานะครับ ต้มไปอีกสักหนึ่งถึงสองนาทีครับผม อ่าโอเคครับ พอถึงหนึ่งถึงสองนาทีนะครับผม เราก็ตัก ปลานะครับ ใส่ถ้วย พร้อมรับประทานนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิด แก๊สก่อนนะครับ
ผมกำลังตอนนี้เฮ็ดอย่างมวยกำลังเฮ็ดอยู่กำลังสอบอยู่จ้า
ทำไม่เยอะครับ ทำพอทานมื้ออ่าหมดในหนึ่งมื้อนะครับผม
หมู่บ้านเพิ่นเพิ่นอุดรอุดรครับผม
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่อมปลาเนื้ออ่อนนะครับผมลองไปทำกินดูที่บ้านนะครับผมขั้นตอนง่ายๆนะครับผมสวัสดีครับ